มาเดินศึกษาธรรมชาติที่ผาหัวนาคค่ะ ทุกคน นี่คือบรรยากาศเด้อ เขาบอกว่าสองกิโลกว่า ถ้าเกิดเดินชิวๆก็ประมาณสองชั่วโมงมาสาน ปาดเบิ่งทางยาง เบิ่งทางยางทุกคน มันดิ่งลงด้วยเนี่ย แต่ทางยางก็ดีอยู่ เพิ่นเฮ็ดทางยางดี แต่เบิ่งแล้วมันดิ่งลงดิ่งลงอ่ะ ปาดไปฮอดพุ่นล่ะ ทางยางดีอยู่ ทางยางศึกษาธรรมชาติที่ผาหัวนาคค่ะ ประมาณสองกิโลกว่าๆนี่ล่ะ ถามเจ้าหน้าที่เนาะ บอกว่าถ้าเกิดเดินช้าๆก็ประมาณสองชั่วโมง หน่อยๆ เดินไวก็อาจจะเร็วกว่านี้ อันนี้คือทางลง แต่ทางขึ้นเรายังบ่ทันเห็น ย่างเข้าป่าแล้วค่ะ ทุกคน ย่างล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 งอย่างเดียว สงสัยขาขาขึ้นนี่ก็ขึ้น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 อย่างเดียว ที่ผาหัวนาคนะคะ นี่คือทางยางธรรมชาติแล้วนะคะ ตอนแรกนึกว่าที่ยังเป็นเส้นทางเฮ็ดมาทั้งหมดน่ะ อันนี้พอเส้นทางดีๆมาแล้วเขาก็เข้าเส้นทางธรรมชาติ
อันนี้สวย
ธรรมชาติอีหลีไหน
มาอะไรนี่สวย
เออ มันคืออีหยัง
ต้นอันไม้ที่ตายแล้วมอดมันมาจับอ่ะ
ต้นไม้ ฝนก็ลิ้นลิ้นหยุดหยุดค่ะทุกคน
ไม่เอาตัวนี้
มีทางยางแบบดีกับสลับกับยางป่า อันนี้คือดอกตองมองนะคะ
ใจพวกกัน
ของต้นตองมอง อันนี้คือหัวใจทศกัณฐ์นั่นมีอยู่ตรงนั้น ต้นหนึ่งอยู่ตรงซอกหินเราก็จะพาทุกคนชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ เห็นเอียงกระทายค่ะ นี่คือเพื่อนร่วมทริปเรานะ นี่คือกล้วยไม้ ได้ยินเสียงกบบ่ทุกคน กบฮ้อง ฝนตกกบกบก็เลยร้อง คือกล้วยไม้
Wow, it's so beautiful.
พามาเบิ่งหินหน้าคน เบิ่งไกลๆก็คือหน้าคนอยู่ อันนี้ก็คืออยู่เนาะ
Yes.
ย่างมาก็จะเจอเถาวัลย์ค่ะ เถาวัลย์ยักษ์ โอ้ยังใหญ่เด้ ระหว่างทางก็จะมีกล่องอันนี้ค่ะทุกคน มันเป็นกล่องเรียกความช่วยเหลือ ประมาณนั้น ไปเอายังไปต่อ โอ้นี่คือธรรมชาติ อิหลี
ธรรมชาติสร้างสรรค์
เสียงคนอยู่ข้างเทิง ดังแว่วมาไกลๆ เราต้องเดินขึ้นเขานะคะต่อไปนี้
ได้ดมยาหมองละ
คนนี้ความดันขึ้นละ ว้าว ตัวบักเอฟเลย ใหญ่มาก พาชมธรรมชาติไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะ ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะ แล้วเขาก็จะขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นอย่างเดียวเลยนะ ต่อไปนี้จะเป็นการขึ้นอย่างเดียว เดินขึ้น เดินลงแล้วก็เดินขึ้น ที่ผาหัวนาค ชัยภูมิค่ะ ฝนก็ตกแห้งตกคอยตามระยะทางไปเรื่อยๆ นี่คือระหว่างทางที่เดินมาเนาะ เขาก็จะเจอดอกไม้ป่าต่างๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ถึง อันนี้ถึงทางเดินหินแล้ว น่าจะใกล้ถึงจุดสุดยอดแล้วนะ แต่เขาต้องเดินขึ้นอีกว่ะ น่าจะชันอยู่เนี่ย เนินเนี่ย ก็คือตรงหน้าผาหัวนาคเลยเขาขึ้นไปนะ จะขึ้นไปตรงจุดหน้าผาหัวนาคเลย ที่นี่ผาหัวนาคค่ะ ทุกคน อ๋อ
สันเขาลูกอีโต้ อ๋อ สันเขาลูกอีโต้คือตรงนู้นเหรอ
บอกเมียให้ถ่ายรูปแต่งท่าให้เมียพร้อม
จำที่หนึ่งสองสามท่านี้มันไม่ทำ
ย่างประมาณชั่วโมงครึ่ง